สามสิบเอ็ดแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องแอปเข้าไว้ค่ะ <laughs> อย่าไปแอปเลยเป็นตัวของตัวเอง แต่วันนี้คืออยากแบว แล้วก็ลงคอนซีลเลอร์หน่อย ตรงนี้ จึ๊บๆ ทาตรงไฮไลท์นะคะ แล้วขวัญก็จะแตะตรงไฮไลท์ นี้ ขวัญเป็นคนตาเลิกอะค่ะ เพราะว่าติด Netflix ตอนกลางคืน <laughs> เราก็จะทาตรงเชื่อมระหว่าง เอ่อ ใต้ตากับตรงโหนกแก้มบนนะ นี่ขวัญก็จะ shading หน้าค่ะ มันใช้อันนี้ เป็นแบบนี้นะ มีแปรง นี่ อันนี้คือเป็นการแต่งหน้าแบบ ประหยัดแป้งของขวัญนะคะ เพราะว่า แป้งของขวัญตอนนี้ยังไม่มาเลย ตรวจสอบกันเยอะจังเลย ตรวจกันสนุกหลายฝ่ายเลยค่ะ แต่ก็ ตรวจเยอะก็ดีแล้วค่ะ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าของขวัญนะคะ อันนี้จะเป็น นี่ค่ะ tester ของขวัญนะคะ ใช้ประหยัดประหยัดหน่อย นี่แล้วเราก็ทาทั่วใบหน้ามันจะ ควบคุมความมันด้วยค่ะ นอกจากปกปิดนะ หน้าเขาจะเนียนๆ แล้วมันจะดูเบาๆไม่หนักมาก เสร็จ แล้วเราก็จะมาปัดแก้มค่ะ วันนี้จะมาปัดแก้มเป็นชมพูชมพูหน่อย อันนี้น่ารักมากเลย แต่ให้ดูข้างใน <laughs> ขวัญเป็นคนละเอียดค่ะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ละเอียดหมด ขวัญชอบมากสำหรับสาวผิวแพ้ง่าย และคนที่ห่วงห่วงตัวเองอย่างเรา ปัดเฉพาะข้างหน้าเข้าไว้อะค่ะ เห็นไหมขวัญแบ่งโซนนะ หอมด้วยจะแบบเป็นกลิ่นวานิลลาวานิลลา แล้วก็ ขวัญจะทาปากค่ะ ทาปากวันนี้ก็จะเป็นสีชมพูไม่เอา เอาสีนี้ดีกว่า สีเบอร์สี่ uzi cosmetic เป็นสีเบอร์สี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ จะใช้ ไฮไลท์ตัวเดิม โปะไปที่ริมฝีปากหน่อย ตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่แห้งนะคะ จะได้แบบมีความ มิติ เสร็จแล้วเราก็จะทาตา นี่จะบอกว่าแปรงอันนี้ดีมากเลยค่ะ ที่ขวัญซื้อที่ออสเตรเลีย น่ารักด้วย สีชมพูเหมาะกับชุดวันนี้ นี่ สีชมพูอันนี้ค่ะ นี่ มือเลย กวาดไปข้างบนเลยนะ เสร็จแล้วเราก็เอาสีชมพูอันนี้ทาข้างล่างด้วย พอเสร็จแล้วนะ แล้วเราก็จะเอ่อ ทาหัวตาให้สว่าง นี่นะคะเช่นนี้ แล้วก็ทาตรงกลาง ทาสีขาวนิดนึง ตรง inner นะคะ อืม อืม สีน้ำตาล อย่างนี้นะคะ ทาตรงใต้ตานิดนึงให้มันเห็นเป็นขอบๆเบลอๆเสร็จ เขียนคิ้วปัดมาสคาร่า อ้าว อันนี้เป็นเลอะแต่ไหนมา เป็นเลอะตอนไหนเนี่ย เช็ดก่อน กลิบ เทสเตอร์ก็จะหมด ใช้อันใหม่ละกัน วันเกิดปีนี้ ก็เกิด เกิดอยากจะแบ๊วเหมือนกันค่ะ สนุกสุดๆไปเลย เขียนคิ้ว เบอร์สองนะคะ uzi cosmetic ตรงข้างหน้าเราก็ใช้สีน้ำตาลหน่อย แบบใช้ตัวแปรงด้านนี้นะคะ โอเค เท่ากับว่าคิ้ววันนี้ขวัญใช้เบอร์สามกับเบอร์สอง ถ้ามันจะหมดเราก็ทำอย่างนี้ โอเค แล้ววันนี้นะคะขวัญก็ จะใช้แปรง นี่นะคะคราวนี้ขวัญก็จะฉีดสเปรย์ เออ แต่ไม่อยากให้ทุกคนทำตามเลยอะตรงว่า ขวัญใช้ของขวัญละกันเนาะ ขอใช้ก่อน มันอยู่กว่า อืม ขวัญรู้สึกว่ามันไม่เหนอะด้วย อืม เสร็จแล้วเราก็จะกรีดอายไลเนอร์ค่ะ ติดขนตา นี่ วันนี้ขวัญตัวมันของอะไรไม่รู้อะค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้ ไหนออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนก็ ลุ้นกันเนอะ เพราะเบอร์นี้ไม่ค่อยได้ติดเลย ไม่รู้ว่าต้องตัดหรือเปล่า สวยมากเลยชอบแบบตุ๊กตาเลย นี่ขนาดไม่ใส่คอนแทคเลนส์นะเนี่ย นี่ขอใช้ของอันนี้นะคะ โก้ นี่ นิดเดียว เติมตรงนี้นิดนึง อืม perfect อดใจไม่ไหวอ่ะ ใส่คอนแทคเลนส์ดีกว่า ไหนๆวันเกิดแล้ว วันนี้ครบสามเอ็ดแล้วต้องไปให้สุดค่ะ ใช้ยูซี่แล้วเราต้องสวยให้สุด อะไรที่มันสวยมากกว่านี้ได้ก็ใส่ๆเข้าไปค่ะ ใช้วันนี้ใส่คอนแทคเลนส์ แสงสว่างดีกว่าค่ะ นี่แสงมืดก็จะเป็นแบบนี้ แสงสว่างก็จะเป็นแบบนี้ สว่างมากก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อืม อืม ผมเกิดแบบนี้สบายมาก วันเกิดของขวัญ Happy Birthday to me ค่ะ UsaLoveVer